ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำแกงนกนะครับ นี่นกเราก็สับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับผักที่เราเก็บมาก็ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตำพริกแกงกันนะครับ พริก ครับใส่เครื่องทุกอย่างลงแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ พริกไทย แกงที่เราตำก็ละเอียดประมาณนี้นะครับ ตั้งหม้อ น้ำเปล่านิดหน่อย พริกแกง น้ำล้างครก ใส่ไปเลย นกที่เราสับไว้ เราจะรวนให้นกสุกนะครับ ครับระหว่างรอนกสุกนะครับ เราก็จะมาเด็ดผักนะครับ ใบมะกรูด ผงนัว 1 ช้อนนะครับ รสดี แซ่บไหม เขย่านิดนึงนะครับ มะเขือพวง คนเลยนะครับ คนดู ชิมดูนะครับ ปรุงรสเมื่อกี้แล้ว ถ้ารสชาติไม่ถูกใจนะครับ ก็ปรุงตามใจชอบเลยนะครับ มะเขือเริ่มสุกแล้ว กระชาย พริกไทยเม็ด ตามด้วยผักที่เราเด็ดไว้ ใส่ลงไปเลย คน เป็นแกงคั่วแบบแห้งๆนะครับ แบบบ้านๆ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ พร้อมตักใส่ภาชนะได้เลยนะครับ ตักใส่ภาชนะเลย ครับ แกงนกที่เราได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ มัมเลย